ถัดมานะครับจะเป็นโจทย์ปัญหานะครับอัตราส่วนนะครับโจทย์ปัญหาอัตราส่วน เรามาเริ่มดูที่ข้อแรกกันเลยนะครับถ้าเอกภพลงทุนเป็นสองเท่าของเอกชัยเอกชัยลงทุนเป็นสองเท่าของเอกราชถ้าเอกภพลงทุนมากกว่าเอกราชนะครับ เก้าพัน บาท เอกชัยจะลงทุนกี่บาทนะครับจะลงทุนกี่บาทโอเคเรามาเขียนคนลงไปก่อนนะครับมีใครบ้างมีเอกภพนะครับ โอเคแล้วก็มีเอกชัย แล้วก็เอกราช ตรงนี้นะครับครูจะใส่ของเอกราชก่อนนะครับครูใส่ของเอกราชก่อนครูสมมุติให้เอกราชเนี่ยนะครับลงทุน x บาท นะครับ มาดูเอกชัยเท่ากับเท่าไหร่เขาบอกว่าเอกชัยลงทุนเป็นสองเท่าของเอกราชถ้าเอกราช x เอกชัยก็ต้องอะไรสองเท่าของ x นะครับโอเคได้เป็นแบบนี้นะครับและเขาบอกว่าเอกภพลงทุนเป็นสองเท่าของเอกชัยนะครับก็คือสองของเอกชัยเอกชัยคือ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมอ่าครูใส่แบบนี้ โอเคนะครูจะขอเขียนมาให้มันดูดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับสองคูณสองเป็นสี่ สี่ เอ็กซ์ นะอันนี้ สอง เอ็กซ์ และสุดท้ายก็คือ x นะครับโจทย์บอกมาว่าเอกภพลงทุนมากกว่าเอกราช เก้าพัน บาทหมายความว่าอะไรเอาเอกภพนะครับ ตั้งลบเอกราช จะมีค่าเท่ากับ เก้าพัน นะครับเอกภพเท่าไหร่ สี่ เอ็กซ์ เอกราชก็คือ x นะครับลบ x เท่ากับ เก้าพัน จากตรงนี้แน่นอนเราหา x ออกมาได้นะครับตรงนี้เป็นเท่าไหร่ สี่ เอ็กซ์ ลบ x ก็คือ สาม เอ็กซ์ นะครับ สาม เอ็กซ์ คือ เก้าพัน x เดียวก็มีค่าเป็น สามพัน นะครับ โอเค โจทย์ถามหาว่าเอกชัยจะลงทุนกี่บาทนะครับมาดูเอกชัย เอกชัยลงทุนเท่าไหร่นักเรียน สอง เอ็กซ์ ใช่ไหม เราก็แทนค่าอะไรลงไป แทนค่า x ลงไป x คือ สามพัน โอเคสามคูณสองเป็นหกเติมศูนย์ไป สามตัว นะครับ เราก็จะได้ออกมาว่าเอกชัยนะครับลงทุนเท่ากับ หกพัน บาท โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อนี้